สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Last XI เหมือนเดิมนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายกิจกัปตันนะครับหรือสุดยอดกัปตันของเราเองนะครับมาดูกันว่าตัวไหนน่าแลกตัวไหนคุ้มตัวไหนน่าเล่นบ้างนะครับพร้อมจัดเซตให้ดูนะมาที่ตัวแรกครับมันจะอยู่ในทีมอิเนสตานะครับอ่ะมาในทีมอิเนสตานะเลื่อนมานะครับก็จะเจอนี่ครับเป็นซาบี้ครับไปดู stat ซาบี้นิดหนึ่งนะครับอ่ะนี่ซาบี้มาในตำแหน่ง ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับบูทรุงตัวนี้บอกเลยว่าต้องแลกนะครับถ้าเรามีตรงมีแต้มอะไรเงี้ยแลกได้เลยนะครับเก่งนะฝีเท้าวิ่งไวนะครับวิ่งไวส่งบอลร้อยสามสิบห้านี่ถือว่าส่งเถื่อนมากแล้วก็เลี้ยงบอลร้อยสามสิบนี่ใช้ได้เลยครับแต่ว่าเรื่องของสภาพร่างกายตัวเล็กนั่นเองร้อยเจ็ดสิบตัวเตี้ยนะครับสภาพร่างกายบอบบางแต่ว่าคุณสมบัติที่ให้มาเนี่ยตัวนี้เหมาะกับ manager สุดๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของใช้อะไรแลกบ้างนะครับในส่วนของอุปกรณ์ในการแลกนะครับชิ้นส่วนก็มีชิ้นส่วนกัปตันห้าร้อยครับแล้วก็มี นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ครับตัวไหนก็ได้นะครับกิจไหนก็ได้หนึ่งร้อยเก้า สามตัวหนึ่งร้อยแปด สี่ตัวแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดอีกสี่ตัวนะครับถือว่าผมว่าถ้าเกิดเป็นแฟนบาซ่าหรือแบบหากองกลางไม่ได้สายฟรีนะครับเหมาะมากสำหรับตัวนี้ซาบี้เฮอร์นันเดสนะครับแล้วมาในส่วนของทีมคิเอลินี่ครับตัวนี้ก็จะมีให้แลกเปลี่ยนเป็นแลกเปลี่ยนหนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับมาดูไส้ในว่าใช้อะไรแลกบ้างในส่วนของวัสดุในการแลกนะครับก็เป็นชิ้นส่วนกัปตันสองร้อยครับแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด แปดตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหกสิบตัวถือว่าใช้เยอะเยอะพอสมควรนะครับถามว่าควรแลกไหมผมแนะนำว่าไม่ควรนะครับเพราะว่ามันการันตีหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมแถมสุ่มด้วยนะครับผมว่าเอาแต้มพวกนี้เอาแต้มสองร้อยเนี่ยกับไอ้หนึ่งร้อยเจ็ด แปดตัวหนึ่งร้อยหกสิบตัวเนี่ยผมว่าตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบตัวก็ร้อยแต้มแล้วนะครับบวกกันเป็นสามร้อยใช่ไหมตรงนี้อีกสามสิบแต้มคูณแปดนะครับก็น่าจะมีห้าร้อยแต้มผมว่าได้ตัวดีๆหนึ่งตัวแบบเน้นๆเลยนะครับไม่เหมาะที่จะมาแลกนะเพราะว่ามันก็การันตีหนึ่งร้อยเก้าแน่ๆนะครับมาในส่วนของทีมดุงก้านะครับก็มีรางวัลพิเศษให้เรานะครับก็เป็นการสลับเปลี่ยนนะครับก็การแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับคือถ้าเกิดเราช่วงต้นต้นกิจกรรมเนี่ยมันจะมีมาให้แลกสามตัวใช่ไหม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด สามตัวมีตอตติคิเอลินี่แล้วก็อิเนสตาหนึ่งร้อยแปดเท่ากันนะครับแล้วก็ทำตาม โอ วี อาร์ เงื่อนไขก็คือ Live โอ วี อาร์ ตามของจริงอะ โอ วี อาร์ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับปัจจุบันณปัจจุบันตอนนี้นะครับ confirm แล้วก็คืออิเนสตาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับตอตตี้หนึ่งร้อยแปดนะครับคิเอลินี่เนี่ยคาดการว่าประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับถ้าให้ผมแนะนำตรงนี้นะครับไม่ได้มองความเก่งกาจเลยนะผมแนะนำว่าให้เอาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก่อนเพราะว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยแต้มแลกออกไปเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับเราสามารถแลกตัวดีๆได้เลยนะครับสำหรับสายฟงสายฟรีนะ แนะนำตรงนี้ดีกว่าแต่ถ้าเอาความเก่งกาจนะครับผมก็แนะนำว่าทีมเราขาดตรงไหนใส่ตรงนั้นดีกว่าครับแนะนำสองตัวเป็นคิเอลินี่กับอิเนสตานะครับเพราะเท้าห้าด้วยคิเอลินี่ก็เป็นกองหลังแข็งแกร่งนะครับค่าพลังป้องกันเยอะอยู่นะสำหรับคิเอลินี่นะครับแนะนำสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เลือกได้ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดคนจะไปแลกแต้มแนะนำเป็นอิเนสตานะครับสองร้อยห้าสิบแต้ม ต่อมาในส่วนของสัปดาห์ที่หนึ่งในแกลเลอรี่นะครับก็มีตัวให้เลือกมากมายนะครับ แต่ว่าผมสรุปให้แบบสั้นๆ cap cut ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้ามอง โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยผมให้เลือก For Run นะครับ เพราะว่า ซี เอ็ม เนี่ยยังมีตัวอื่นที่ยังแบกทีมได้อยู่นะครับ มีกุลลิตมีอะไรพวกนี้ยังได้อยู่ ยังมียายาตูเร่ มีตัวแจกตัวอะไรยังพอเล่นได้นะครับ แนะนำไปที่ For Run หนึ่งตัว ต่อมาตัว โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ผมแนะนำไปที่เดิร์กเขาเพราะว่าเดิร์กเขาเนี่ยสารพัดประโยชน์นะครับ บูทลุงด้วยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ซี เอ็ม เอส ที อาร์ เอ็ม เล่นได้หมดเลยครับ พลังงาน ห้า ดาวด้วย แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ส่วนตัว หนึ่งร้อยเก้า ผมมองว่าไม่ดีกว่านะครับ ไม่มีนะ ไม่มีให้เลือกนะครับ ส่วน หนึ่งร้อยสิบ อีก สอง ตัว ซี เอ็ม อ่ะผมว่าเตยองก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ ต่อให้ skill move สี่ดาวก็เล่นได้นะครับ ถ้าเปิดมาก็เล่นได้ แต่ว่าตั้งใจแลกไม่ควรนะครับ ส่วนลิเจมเนี่ยผมมองว่าไปดิลอเรนโซดีกว่านะถ้าเป็นลีเจมนะครับ มาในสัปดาห์ที่ สอง นะครับ ตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวแรกผมแนะนำไปเป็นกาเรตเบลนะครับโอลิเวอร์คาร์นี่ตรงเป็นตุงนะครับ ไม่แนะนำปากาเรตเบลดีกว่า ตัวนี้วิ่งไวมากๆ ใช้รูเล็ตทีนี่คือ เหมือนสับเลยครับ แต่เป็นรูเล็ตนะครับ แล้วก็วิ่งไวยิงคม แข็งแรงนะครับสำหรับกาเรตเบล ส่วนตัว หนึ่งร้อยสิบ ผมแนะนำไปที่โจชัวคิมมิดนะครับ ตัวนี้ดีกว่า หนึ่งร้อยสิบ อีก สอง ตัวที่เหลือนะครับ โอเดกาดก็คือร่างกายบอบบางนะสำหรับโอเดกาดแล้วก็ส่วนแม็กควาย work rate สูงๆครับไม่ควรนะครับไม่ควร ก็แนะนำเป็นโจชัวคิมมิดดีกว่า ส่วนตัว หนึ่งร้อยเก้า ไม่มีนะครับ ไม่มีแนะนำนะให้เลือกนะครับ สัปดาห์ที่ สาม ครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผมให้มองไปที่มาเกวสนะครับ คุ้มค่าที่สุดนะครับอ่ะเอาคุ้มค่านะคุ้มค่า แต่ตัวที่ดีมันก็มีครับดุงกาก็พอได้นะครับปาร์คจีซุงก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่ามาเควสคุ้มค่าที่สุดควรแลกที่สุดใน week ที่สามนะครับ ส่วน หนึ่งร้อยสิบ อีก สาม ตัวนะครับ ผมก็เชียร์ไปทางดิลอเรนโซนะครับ ตัวนี้ให้อารมณ์เหมือนตูราม ให้อารมณ์เหมือนคายวอลเกอร์นะครับ ส่วนอีก สอง ตัวไม่แนะนำครับ เพราะว่าจอห์นบาร์นเนี่ยเป็นปีกซ้ายเท้าซ้ายครับ ไม่เข้า meta นะครับ แล้วก็ปาร์คจีซุงเนี่ยเป็น skill move สามดาวนะครับ แล้วก็สายเติมจัดๆ อันนี้ผม test ให้แล้วนะครับ ใครย้อนไปดูในไลฟ์ได้นะครับ ก็คือ test ให้แล้ววิ่งเติมสุดๆครับ ขึ้นไปก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ อาจจะต้องจ่ายบอล ส่วนตัว หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ผมแนะนำตัวหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆเหลือแต้มเล็กๆน้อยๆสามร้อยแต้มนะครับ แนะนำไปที่แม็กเกเกอร์ตัวนี้น่าสนใจครับ stat โอเคนะครับ เขียวมาเลยครับ แล้วก็ร่างกาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่ไม่ได้เตี้ยไม่สูงเกินไป เท้าซ้าย ห้า ด้วยนะครับ มี playmaker ด้วยตัวนี้ก็เก่งใน manager พอสมควรนะครับ มาถึงสัปดาห์สุดท้ายครับ สัปดาห์ที่ สี่ มี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มาให้ สอง ตัวนะครับ ถ้าผมแนะนำแบบนี้แล้วกัน ถ้าใครเน้นโหมด head to head นะครับ ไปที่ซอนเฮงมินได้เลยครับ แต่ถ้าใครเน้น สอง โหมดนะครับ ผมว่ามาที่เบนเซม่าถือว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็ตัว หนึ่งร้อยสิบ นะผมแนะนำเป็นเลาตาโรมาติเนสนะครับอิสโก้เนี่ยพลังงาน สี่ ดาวครับ แล้วก็ร่างกายบอบบางนะครับ แล้วก็ส่วนเวลอนเนี่ย ผมว่ามีตัวที่น่าสนใจกว่า ผมเทียบเทียบเวลอนกับแม็กเกเกอร์ก็ได้ครับแม็กเกเกอร์ยังยังพอเล่นได้นะครับ เทียบกับเวลอนนะ เอาลองมาเทียบดูนะเพื่อนเพื่อนเรามาเทียบดูนะครับ ส่วนตัว หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ผมมีช้างเผือกมาให้ หนึ่ง ตัวครับ ก็คือคริสเตียนพูลิสิตครับ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ โคตรคุ้ม โคตรดี โคตรอันตรายครับ ร่างกายบอบบางไปนิดแต่ว่าไม่เป็นไรครับ วิ่งไวครับ วิ่งไวเลี้ยงบอลดี ต่อมาในส่วนของสุดยอดกัปตันนะครับ ผมจะแบ่งเป็น แดนหน้าแดนกลางแดนหลังแล้วกันนะ ให้เลือกง่ายๆนะครับ แบบเรียงลำดับให้ด้วยนะครับ ว่าลำดับไหนเหมาะสมที่สุดในตามทัศนคติของผมนะครับ ก็คือมาที่แดนหน้าก่อน ถ้าแดนหน้าเนี่ยผมมองว่าโยฮัน ครัฟฟ์เป็นโนหนึ่งนะครับ ถ้าโนสองก็ต้องให้เมสซี่โนสามเป็น ซี อาร์ เซเว่น นะครับ อันนี้ทัศนะของผมคนเดียวนะ ไม่ได้บอกว่าใครเก่งหรือไม่เก่งกว่ากันนะครับ แต่ผมมองว่าความสำคัญในการแลกผมแนะนำอย่างนี้ละกันครับเมสซี่ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ ส่วนแดนกลางผมให้ตัวเดียวครับ ให้สตีเฟนเจอราร์ดนะครับ ตัวนี้แตกต่างนะครับ มีความแตกต่าง แต่ว่ามาเทอุสเทียบกับร่างก่อนก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับ ส่วนบรูโน่ก็ไม่ work นะครับสำหรับบรูโน่นะ ร่างกายมันบางมานิดนึงนะครับ มาในแผงหลังครับ ผมให้ สอง ตัวเล่นได้ยาวๆครับ number one ผมให้เปาโลมาลดินี่ครับ number two ให้เฟอร์จิลฟันไดสองตัวนี้พอครับ เพื่อนเลือกง่ายเลยครับ ถ้ามี สี่พัน แต้มก็ตำแหน่งเราในทีมนะครับ ตรงไหนขาดไปตรงนั้นครับ แต่ควรจะมองตำแหน่งที่มันสามารถแบกทีมได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครมีแล้วเต็มแล้วก็เอาตามอัธยาศัยเลยครับ มาในส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนของการจัดเซตสุดคุ้มให้เพื่อนๆนะครับ ไปเลือกกันง่ายๆ ระหว่างในการสร้างทีมนะครับ สมมุติว่าเราได้แต้มมา สี่พัน เนี่ย เราอาจจะไม่แลกสุดยอดกัปตันก็ได้นะครับ เพราะว่าได้แค่ตัวเดียวถูกไหม เราอาจจะแบ่งแต้มแลกได้สัก สี่ ตัวอย่างน้อยๆนะครับ หรือเอาเก่งๆเลยสัก สาม ตัวครับ แต่ผมจัดเซตให้ สี่ ตัวคุ้มๆไปเลยครับ มาดูเซตแรกเลยครับ มาดูที่แดนหน้าก่อนนะครับ ให้เป็นซอนฮึงมินครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต่อมาเป็นการ์เรตเบลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ก็ต่อมาเป็นโจชัวคิมมิดห้าร้อยครับ แล้วก็ไปที่กองหลังครับ ราฟาเอลมาเกวสนะครับ เซตนี้จะตกอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเกิน สี่พัน อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ดองแต้มมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับ คุ้มๆเลยครับเซตนี้ แล้วก็ต่อมาเซตที่สองครับ ไปที่แดนหน้าก่อนนะครับ ยังคงเป็นซอนฮึงมินอยู่นะครับ เพราะซอนฮึงมินเนี่ยเหตุผลที่ผมให้ยืนอยู่ก็คือเป็นสองเท้าครับ ตัวต่อมาเป็นแดนหน้าที่เน้น manager นะครับ เป็นเบนเซม่าครับ คาริมเบนเซม่าแปดร้อยแต้มครับ แล้วก็ปีกขวาถ้าไม่ใช่แกเรตเบลก็ต้องเป็นตัวนี้ครับ คริสเตียนพูลิซิกครับ สี่ร้อยห้าสิบ แต้มครับ มาที่แดนกลางเราจะสลับจากคิมมิดมาเป็นคาร์ลอสดุงก้านะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน แต้มครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับไปที่แบ็คขวา ดีลอเรนโซครับ ตัวนี้ ห้าร้อย แต้ม เซตนี้จะตกอยู่ที่ สี่พัน เป๊ะๆเลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายกิจกัปตันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆดูเนี่ยจะเกิดไอเดียได้แรงบันดาลใจจากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกัน